วันนี้เป็นวันจ่ายตลาดค่ะ ก็พากันมาซื้อของกินของใช้เข้าบ้านนะคะ ที่เห็นติดป้ายสีเหลืองนั้นคือสินค้าลดราคาสำหรับสัปดาห์นี้นะคะทุกคน ห้างเปิด 9 โมงเรามาถึงตั้งแต่ 9 โมง 20 มันก็เลยแบบโล่งๆเงียบๆนิดนึงนะคะ ระหว่างซื้อของเราก็จะมีการแวะพักให้น้องเล่นนั่นเล่นนี่เป็นช่วงๆไปนะคะ ตามภาษาเด็กเนาะเขาก็จะเบื่อง่ายอยากวิ่งเล่นอยากเล่นไปทั่วตามภาษาของเขาอะนะคะ เราก็ต้องคอยหยุดให้เขาตลอด
You need to
2 ชั่วโมงผ่านไปแวะเข้าทั้งหมดประมาณ
reorganize
4 ร้านนะคะ แล้วก็หยุดให้น้องเล่นบ้างนะคะ เราก็ได้ของครบหมดที่เราต้องการจะซื้อแล้วนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GYJ Channel นะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมครอบครัวของเรานะคะ วันนี้ก็คุณสามีหยุดครึ่งวันนะคะ เราก็เลยแบบว่าพากันไปซื้อของเนาะไปเหมือนกับคล้ายๆว่าไปจ่ายตลาดซื้อของเข้าบ้านนะคะ ก็คือไม่ใช่แค่พวกกับข้าวอย่างเดียวก็คือของใช้ในบ้านด้วย ก็เลยแบบว่าวันนี้ก็เลยแบบได้มะเขือมา ก็เลยแบบว่าจะทำซุปมะเขือนะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ใช่เหมือนซุปมะเขือบ้านเรานะคะ ถ้าเกิดใครที่ติดตามดูหญิงมาสักพักก็จะรู้ว่าหญิงจะชอบทำกับข้าวแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็จะเน้นที่แบบว่าอุปกรณ์ที่แบบหาได้ง่ายๆที่ต่างประเทศเนาะที่เราอยู่ใช่ไหมคะ อย่างวันนี้ที่จะทำซุปมะเขือก็จะใช้มะเขือม่วงนะคะ เพราะว่ามันหาง่ายแล้วก็มันเป็นช่วงฤดูของมันด้วย ก็คือราคาก็จะไม่แพงมาก ถ้าเราใช้มะเขือเปราะ มันก็จะแบบว่าจริงๆมันก็เป็นฤดูมะเขือเปราะนะคะ เราก็เห็นแบบว่าคนไทยหลายคนก็กำลังปลูกกำลังแบบว่าออกลูกเต็มเลย แต่ว่าเห็นเขาโพสต์ขายก็ประมาณโลละ10กว่าเหรียญ20เหรียญนะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบว่ายังไงอะถึงมันจะเป็นช่วงฤดูแต่มันไม่ได้เป็นผักผลไม้ที่แบบว่าปลูกได้ง่ายๆในเสาออสเตรเลียนะคะ ก็คือมันก็จะหายากนิดนึง แล้วก็คือเราก็เลยเน้นกินของที่แบบว่าตามฤดูกาลแล้วก็มันหาได้ง่ายๆนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราจะทำประมาณไหนยังไงนะคะ แต่ก่อนที่จะไปทำกันก็คือจะขอมาพูดคุยชวนพูดคุยก่อนตามภาษาหญิงนะคะ ก็คือจะมาเมาท์มอยความประหยัดของตัวเอง แอบเมาท์มอยสามีแล้วก็ตัวเองนิดนึงนะคะ เรื่องของเวลาเราจับจ่ายซื้อของเราจะแบบว่าต่างประเทศเราจะใช้ประมาณไหนยังไงนะคะ ซึ่งปกติแล้วอ่ะที่ออสเตรเลียมันมักจะมีเซลล์หรือลดราคาใช่ไหมคะ เวลาเราจะไปซื้อของคือเราจะไม่ได้ไปซื้อแบบว่าทุกวันว่าขาดอะไรแล้วเราไปซื้อนะคะ ปกติเราจะไปซื้ออาทิตย์ละครั้งสองครั้ง หรือว่าถ้าเกิดเราขาดอะไรจริงๆระหว่างสัปดาห์เราก็คือจะไปซื้อเพิ่มนิดๆหน่อยๆอะไรนี้นะคะ แต่ว่าปกติแล้วก่อนที่เราจะไปซื้อก็คือเราก็จะดูว่า ตอนนี้ที่บ้านคือกำลังขาดอะไรนะคะ ของอะไรใกล้จะหมดหรือว่าของอะไรหมดแล้ว เราก็จะแบบว่าคุณสามีก็จะเป็นคนจดเนาะเขาก็จะจดใส่กระดาษไว้ว่าสัปดาห์นี้เราต้องไปซื้ออะไรบ้าง แล้วเขาก็จะดูพวกสมุดแคตตาล็อกนะคะ เพราะที่นี่คือ ตามร้านค้าซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ คือเขาจะออกแบบแคตตาล็อกสัปดาห์ต่อสัปดาห์แบบว่าสัปดาห์นี้ร้านเขาแบบว่ามีสินค้าตัวไหนลดราคาบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะดูว่าสินค้าตัวไหนลดราคาบ้างพอ ถ้าเกิดมันมีสินค้าที่เราอยากได้พอดี <laughs> จอนนะตอน ถ้ามันมีสินค้าที่เราอยากได้พอดีมันลดราคาเนาะเราก็จะจดไว้ไปซื้อนะคะ ซึ่ง จอนนะตอนซึ่งเวลาเราไปซื้อเราก็จะไม่ได้ไปแค่ร้านเดียวนะคะ จริงๆร้านเดียวมันก็จะมีครบทุกอย่างอยู่แต่ว่า เวทแต่ว่าเราเลือกที่จะไปแบบหลายๆร้านนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าร้านไหนมันมีลดราคาหรือว่าบางอย่างก็คืออุ๊บ <laughs> จอนนาตันจอมกวนเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อ เรามาคุยกันต่อเลยนะคะ ก็คือเมื่อกี้พูดถึงเนาะเราดูว่าร้านไหนมันมีส่วนลดใช่ไหมคะ บางครั้งก็คือบางอย่างก็คือมันไม่ได้มีส่วนลดแต่ว่าเราก็จะเทียบกันว่าสินค้าตัวเนี้ย อย่างเช่นนมวัวที่เราซื้อให้ลูกกินเป็นประจำใช่ไหมคะ เราก็จะ ดูว่าโอเค อย่างร้าน A เนี่ยที่เราไปเป็นประจำนี่ก็คือเขาจะไม่มีลดราคา แต่ว่าราคามันอะเทียบกับอีกร้านอื่นอีก 2-3 ร้านในที่นั่นอะก็คือมันก็ถูกสุดแล้วเราก็จะไปร้านนี้นะคะ มันก็อาจจะดูแบบว่า เหมือนเป็นการเสียเวลานิดนึงไปร้านนั้นบ้างร้านนี้บ้างนะคะ เพราะบางคนก็อาจจะชอบแบบว่าไปร้านเดียวก็คือซื้อทุกอย่างจบอะไรอย่างนี้ค่ะนี่ก็คือเอาแบบว่าความสะดวกสบายเนาะตามสาเขา แต่ว่าของเราก็คือแบบเราก็จะมีเวลาหน่อยแล้วก็ไม่แบบว่า ไม่ได้ซีเรียสนะคะ <laughs> เราก็แบบว่าเข้าไปร้านนั้นบ้างร้านนี้บ้าง ซึ่งที่เราไปซื้อมันก็เป็นแบบในห้างนะคะ มันไม่ได้แบบว่าไปไหนไกลก็คือขับรถไปที่ห้าง แล้วก็แค่ร้านต่างๆก็คืออยู่ในห้างนั้นเลย แล้วก็แบบว่าไม่ได้เดินไหนไกลแต่ว่าเราก็แค่เสียเวลาเข้าร้านนั้นร้านนี้หน่อยอะไรเงี้ยเนาะแล้วยิ่งไปกับลูกเราก็ต้องสลับกันนิดนึงบางคนก็ลูกอยากวิ่งเล่นทำนั่นทำนี่อะไรอย่างนี้นะคะ มันก็ ถือว่าโอเค เพราะเวลาเราไปซื้อของเราก็แบบว่าไม่ได้รีบร้อนเท่าไหร่นะคะ เราก็ไปซื้อแบบว่าวันหยุดอะไรอย่างนี้เนาะ เราก็มีเวลาดูมันก็ช่วยประหยัดได้เยอะเหมือนกันนะคะ ต่อสัปดาห์เลือกกินพวกแบบว่าผักผลไม้ที่มันแบบว่า <coughs> ปลูกในพื้นที่แล้วก็มันออกผลช่วงฤดูกาลของมันนะคะ มันก็จะแบบราคาถูกนิดนึง แล้วคือที่เนี่ย เขาจะไม่ค่อยมีแบบว่าต่อราคาเหมือนบ้านเรานะคะ ก็คือแบบว่า <coughs> เขาจะดูแบบช่วงเซลล์หรือช่วงลดราคาเอานะคะ มันจะแบบว่าไม่มีแบบต่อราคาสักเท่าไหร่นะคะที่นี่ เหมือนกับว่าถ้าเกิดเราจะไปซื้อของทั่วไปเนี่ย ถ้าแบบว่าที่ไม่ใช่แบบพวกของกินของใช้เนี่ย เราก็จะดูแบบว่าช่วงเซลล์ช่วงลดราคาก็คือมันมีบ่อยมากเลยนะคะ จริงๆอ่ะแล้วมันมีบ่อยมากอย่างเช่น พวก Mid Year Sale ก็คือ ลดราคากลางปี แล้วก็ End of the Year Sale ก็ลดราคาปลายปีใช่ไหมคะ แล้วพวก Boxing Day Sale ก็คือแบบช่วงนี้จะแบบลดเยอะมากก็คือช่วงลดสินค้าหลังคริสต์มาสเพราะว่าเขานำสินค้ามาไว้ขายช่วงคริสต์มาสเนาะพอมันเหลือเขาก็เอามาแบบล้างสต็อกอย่างเงี้ยเราก็จะแบบว่า ชอบไปซื้อของประมาณนั้นอะไรอย่างนี้นะคะ แล้ว <coughs> ต้องบอกเลยว่า ถ้าอยากได้อะไรมีความจำเป็นต้องใช้อะไรเนี่ย บอกคุณสามีได้เลยแบบว่าเขาถนัดเขาก็จะดูว่าร้านไหนราคาอะไรยังไงแบบว่าดูแบบเป็นร้านค้าบ้างดูออนไลน์บ้างเงี้ยเขาจะคอยดูแบบเปรียบเทียบราคาอะไรอย่างงี้ให้นะคะ ก็แบบโอเคมันก็ น้องมันก็ดีเลยคือแบบว่าช่วยได้หลายอย่างในการที่เราแบบว่ารู้จักใช้เงินรู้จัก ดูเปรียบเทียบราคาของแต่ละร้านเนี่ย มันก็แบบว่าช่วยเราประหยัดได้เยอะเหมือนกันในแต่ละสัปดาห์มันทำให้เราแบบว่า มีเงินเหลือ เก็บจากการใช้กินนิดนึงนะคะ ก็คือเอามาใช้ประโยชน์ในส่วนอื่นอย่างเงี้ยเนาะอย่างสมัยก่อนตอนเราผ่อนบ้านเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราก็มีเงินเหลือเพิ่มที่จะผ่อนบ้านหรือว่ามีเงินเหลือเก็บเอาไว้แบบว่าไปเที่ยวพักผ่อนที่นั่นที่นี่หรือว่าไปเที่ยวไทยกลับไปเยี่ยมครอบครัวอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะช่วยได้เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะไปดูการทำซุปมะเขือในแบบสไตล์ของ แม่หญิงนะคะ ในแบบสไตล์ของแม่หญิงแบบง่ายๆเหมือนเดิมนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าเราทำยังไงกันบ้างนะคะ
หญิงก็จะใช้เตาแก๊สแบบเตาแก๊สบาร์บีคิวแบบฝรั่งนะคะ ย่างเอานะคะ เพราะว่ามันง่ายแล้วก็สะดวกดีนะคะทุกคน ก็คือพอมันเริ่มร้อนเนาะเราก็ใส่ผักเข้าไปใช่ไหมคะ เอาไว้ย่าง แล้วก็ ยังไงมันเป็นแก๊สแบบปิดฝา มันก็จะช่วยแบบว่าเก็บความร้อนนะคะ มันก็จะช่วยแบบว่าทำให้มันสุกไวขึ้นนะคะ แต่เราก็ต้องคอยมาตรวจเช็คมากลับผักด้านมานะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ไฟมันจะอยู่ข้างล่างซะมากกว่านะคะ เราก็จะทำแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ก็คอยเช็คอย่างนี้ระหว่างที่รอแล้วก็ไปเล่นกับลูก แล้วก็ไปดูสวนกันนะคะ
จอนาตอนครับ ดูทางนี้ อร่อยไหมครับ
ไอศครีมค่ะ เป็นไอศครีมแบบที่แบบว่า หญิงทำเองนะคะ ก็คือเอาโยเกิร์ตมาปั่นผสมกับกล้วยแล้วก็มะม่วงนะคะ แล้วก็ใส่ช่องแช่แข็งให้เขานะคะ โดยที่ไม่ได้เติมน้ำตาลหรืออะไรลงไปเลย มันก็จะแบบว่าดีต่อสุขภาพสำหรับเด็กเล็กกันเนาะ แล้วก็เขาก็ชอบด้วยนะคะ เด็กคือเขาก็ชอบกินพวกแบบน้ำของเย็นๆอะไรอย่างนี้นะคะ อุ๊บ อร่อยไหม เย็นไหมลูก <laughs> อ๋อ the yogurt
Yeah, oh, these ones here, they look really good, aren't they?
Yeah, huge. Look at the size.
Yeah, this one here. Yeah, I think just leave them for another day.
Yes.
Let's see.
ว้าย ดูสีนะคะ สีลูกพีชคือแบบว่า แจ่มมาก ตอนนี้กำลังสุกแล้วค่ะ คิดว่าอีกสักวันสองวันนี้คือแบบ สุกหวานฉ่ำจริงๆอ่ะ ตอนนี้ก็หวานแล้วนะคะ แต่ว่าคุณสามีบอกว่า ให้ทิ้งไว้อีก สักวันสองวันบนต้นนะคะ จะได้แบบหวานๆยิ่งขึ้นไป ว้าว เอาเจ้าหน้าตอน หนูไปเก็บลูกพีชเหรอลูก มาเอามาให้หมามีดูซิ ไหนเอามาให้หมามีดูซิ เก็บได้ไหม โอ้ ผักเริ่มจะสุกแล้วนะคะทุกคน ระหว่างรอเราก็ไปเก็บต้นหอมที่สวนหลังบ้านกันนะคะ มันเป็นต้นหอมที่ปลูกเองนะคะ ตอนนี้มันก็เริ่มแก่นิดนึงแล้วไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่มันก็ยังเอามาใช้กินได้อยู่นะคะ
หอมเอาไว้ ใส่ใน ซุปมะเขือนะคะ เอาซะแบบ น้ำตาไหลเลย ผักที่เราย่างไว้เมื่อกี้ใช่ไหมคะ คือมันก็สุกแล้วนะคะ แล้วก็คือเอามาวางไว้ ตรงนี้ได้สักพักแล้วค่ะ คือให้มันเย็นก่อนแล้วก็ค่อยเอามาแกะนะคะ แกะก่อนแล้วก็เพื่อที่จะตำนะคะ มันจะได้แบบว่าไม่ร้อนมือเนาะ อย่างการที่เราไปเดินดูแบบหลายๆร้านนี่มันก็ดีอย่างหนึ่งนะคะ อย่างตอนที่เราไปซื้อของตอนที่ไปหาหอมไทยนี่นะคะ คือแบบว่า <laughs> ไป ร้านแรกมันจะเป็นร้านขายผักแบบฝรั่งเนาะ ไปเจอโลละ29
ไปเจอโลละ29แต่ว่าเราไปเห็นมะเขือเขามันราคาถูกเนาะเขาลดราคาเราก็ซื้อมะเขือจากที่นั่นมาแล้วเขาก็เลย หญิงก็ไปดูหอมด้วยนะคะเนาะเห็นมัน29ก็โอ๊ย ให้แพงไม่เอาไม่เอาเราก็เลยเดินไปดูอีกร้านหนึ่ง ไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตอีกร้านหนึ่งได้มาโลละ13เห็นไหมคะว่ามันต่างกันมากเลยขนาดว่าอันนี้ถือว่าโชคดีที่มันต่างกันมากคือแค่แบบว่าถ้าเราไปเจอมันแบบว่า20ก็คือมันต่างกันสัก9ดอลเราก็ถือว่ามันต่างกันแล้วเนาะเราก็แบบซื้อแน่นอนแหละอีกร้านหนึ่งที่แบบว่ามันถูกอันนี้ยิ่งได้แบบว่า13ดอลยิ่งแบบว่าโอ้โห มันต่างกับร้านขายผักเลย นะคะ กินของตามฤดูกันกินอาหารนะคะพวกผักผลไม้ตามฤดูมันก็จะดีอย่างนี้นะคะมันก็จะมีให้เลือกเยอะและราคาก็มิตรภาพนะคะ ส่วนถ้าเกิดของแบบว่า อะไรลูกจะมาเหรอ เดี๋ยวตามมาแล้วฮัลโหล ถ้าเป็นแบบว่าของที่แบบว่าไม่ใช่ตามฤดูก็แบบว่า พวกของไทยๆอย่างนี้เนาะบางทีก็แบบว่าปลูกที่นี่ก็มีนะคะแต่หลายอย่างคือเขาจะแบบว่านำเข้ามาจากที่ไทยนะคะมันก็จะแพงนิดนึงเพราะว่ามันเนาะมันก็ต้องเสีย ค่าขนส่งค่านำเข้าอะไรของเขานะคะแต่ก็เนาะ นานๆทีเราอยากเราก็ซื้อมากินนะคะเนาะแบบว่ายังไงล่ะ ให้มันแบบว่าพอให้หายอยากให้หายคิดถึงอาหารไทยอาหารบ้านเรานะคะ ซึ่งปกติหญิงก็จะเป็นคนค่อนข้างที่จะง่ายๆนะคะแบบกิน อยู่แบบง่ายๆเนาะไปแบบว่า ค่อนข้างจะปรับตัวปรับเก่งให้เข้ากับ อาหารบ้านเขาอะไรอย่างนี้นะคะเนาะมันก็จะดีต่อสำหรับเราถ้าเราแบบว่าปรับตัวได้นะคะมันก็จะหากินง่ายอยู่ง่ายเนาะ เดี๋ยวมาเราไปปอกผักที่เหลือแกะเปลือกมันออกก่อนนะคะ ระหว่างที่เรา ปอกเปลือกเนาะเตรียมการอยู่ก่อนที่จะไปตำนะคะก็จะมาแนะนำส่วนประกอบของเมนูนี้อย่างเป็นทางการนะคะก็ไม่มี อะไรมากนะคะก็มีกระเทียม นะคะเอาไปย่างพร้อมกันหมดเลยแล้วก็มีหอมใหญ่บ้านเรานะคะแบบไทยมี พริกแดงเพิ่มความเผ็ดนิดนึงแล้วก็มี มะเขือม่วงนะคะ แล้วก็มี ต้นหอมที่ หญิงไปเก็บเมื่อกี้จากในสวนนะคะหั่นไว้แล้ว ส่วน เครื่องปรุงก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะก็มีแค่น้ำปลากับน้ำปลาร้านะคะก็มีแค่นี้แต่ว่าเดี๋ยวจะต้องชิมรสชาติก่อนอาจจะเติมอะไรตัดเข้าไปอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะก็ส่วนประกอบตอนนี้ก็มีแค่นี้ก่อนนะคะ บลูเบอร์รี่ ตัวเล็กมากวนก็เลยต้องใช้ของโปรดของเขาเป็นตัวล่อนะคะ บลูเบอร์รี่ จอนาธานขอบคุณครับครับเก่งจังเลยอ่ะ จอนาธานนั่งกินบลูเบอร์รี่นี้อยู่นะเดี๋ยวมามี่ไปทำกับข้าวแป๊บนึงนะครับ นะเก่งจังเลย คน พวกเศษอาหารเศษผักเศษผลไม้เนี่ยเราจะใส่ตรงบนหนังสือพิมพ์หรือว่าพวกกระดาษนะคะแล้วก็เอาไปใส่ถังขยะสีเขียวนะคะที่นี่ คือที่ออสเตรเลียเขาจะแยกขยะกันนะคะขยะที่บ้านเขาจะแยกเป็น3ถังปกติก็คือจะมีแบบว่า สีแดงสีเขียวแล้วก็สีเหลืองนะคะสีเขียวก็เป็นพวกแบบเศษผักอย่างนี้นะคะเศษผักเศษผลไม้เศษแบบว่าต้นไม้ใบหญ้าที่เขาเอาไปทำปุ๋ยหรืออะไรได้อย่างนี้นะคะ ส่วนสีเหลืองก็จะเป็นพวกขยะรีไซเคิลนะคะเป็นพวก กระป๋องน้ำอัดลมพลาสติกกระป๋องแบบว่าอลูมิเนียมอะไรประมาณนี้นะคะเราก็จะเอาไปรีไซเคิลนะคะเราไม่ได้แบบว่าขายนะคะแต่มันจะเหมือนกับว่ามีรถถังขยะมาเก็บทุกๆสัปดาห์อะไรประมาณนี้นะคะ โอเคโอเคเอาอีกไหม เอาอีกไหม วันสมมติเอาอีกไหม ขอบคุณครับนะคะขอบคุณครับไหม ขอบคุณครับโอเค ไป คือมะเขือมันก็จะลื่นนะคะก็เลยทำการแบบว่าหั่นให้มันละเอียดก่อนนะคะแล้วเราก็จะมาเริ่มทำการผสมนะคะก็การผสมก็ไม่มีอะไรมากค่ะก็คือแบบว่าเราเอาผักที่เราย่างนะคะมาตำก็คือเริ่มจากตำพริกก่อนนะคะตำพวกแบบว่าที่มันแบบย่อยยากก่อนนะคะให้มันละเอียดละเอียดก่อนแล้วก็ใส่กระเทียมตามก่อนนะคะเอาพริกกับกระเทียมให้มันแบบละเอียดก่อนเลยแล้วก็ตามด้วยหอมค่ะ พอเรา <coughs> ตามหอมแล้วใช่ไหมคะเราก็ใส่มะเขือเข้าไป คราวนี้ก็คือมันก็จะเริ่มแบบลื่นนะคะพอมันก็จะแบบแต่ก็พยายามแบบตำให้มันแบบเข้ากันนะคะว่าจะทำการปรุงรสก็อย่างที่บอกนะคะก็คือจะไม่ได้ใส่อะไรมากก็แค่น้ำปลากับน้ำปลาร้านะคะแต่นี่ก็คือเติมเพิ่มอีกอย่างก็คือ น้ำพริกปลาร้าค่ะพอดีได้มาจากพี่คนไทยที่รู้จักเขาก็เลย ให้มาเนาะก็เลยเติมเข้าไปอีกสักนิดนึงนะคะคราวนี้ก็มาผสมคลุกๆให้มันเข้ากันนะคะ
พอเราใส่มะเขือไปแล้วใช่ไหมคะ มันก็ค่อนข้างที่จะลื่น มันก็จะตำไม่ค่อยได้ ก็จะเป็นการแบบว่าคนกันแทนนะคะ ก็คือว่า เพราะอย่างนี้ก็เลยแบบว่าหั่นมะเขือไว้ก่อนล่วงหน้านิดนึงนะคะ มันเป็นชิ้นเล็กๆ เพราะว่าไม่งั้นมันลื่นมันตำยากนะคะ พอคราวนี้คิดว่า ปรุงเครื่องมันเข้ากันเสร็จแล้วเนาะ ก็เติมหอมลงไปนะคะ จริงๆ คือถ้ามีปลาทูด้วยก็แกะเนื้อปลาทูตามใส่ด้วยก็จะยิ่งอร่อยมากเลยนะคะ แต่ว่าเราไม่มีเนาะ ไม่มีก็ไม่ใส่นะคะ ก็จะเป็นแบบว่าซุปมะเขือย่าง อย่างเดียวแบบว่า เป็นผักล้วนเลยนะคะ ก็คือไม่มีเนื้อสัตว์อะไรใส่เข้าไป แต่ถ้ามีปลาทูด้วยก็จะยิ่งอร่อยไปอีกนะคะ แล้วคือ มาอยู่ที่นี่คือไม่ได้ใช้ผงชูรสนะคะ คือไม่ได้แบบเคร่ง ถ้าเราไปกินที่อื่นถ้าคนใส่เราก็กินค่ะ แต่ว่าแค่เราจะไม่ซื้อผงชูรสมาไว้ที่บ้าน ก็คือจะไม่ใส่ผงชูรสในกับข้าวนะคะ ก็จะมีแค่นี้ค่ะ พอคิดว่าคนเข้ากันเรียบร้อยแล้วก็คือเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปกินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปกินกับข้าวสวยร้อนๆมาดูใกล้ๆนะคะ พอจะเห็นไหมเอ่ย ง่ายๆนะคะ เดี๋ยว วันนี้คือเมื่อกี้ลองชิมรสชาติแล้วนะคะ ว่าก่อนที่จะใส่ต้นหอมจริงๆก็ลองชิมแล้วมันจะออกแนวแบบว่า เผ็ดๆหน่อยคือมีรสชาติเผ็ดแต่ว่าไม่ได้เผ็ดจนเกินไป แล้วก็มีรสชาติความเค็มหน่อยแต่ก็ไม่ได้เค็มมาก คือเราไม่ได้ใส่ไม่ได้ปรุงอะไรเยอะใช่ไหมคะ ก็ไม่ได้ใส่พวก ผงชูรสหรือคนอร์อะไรมันก็จะแบบว่าไม่ได้นัวมากแต่มันก็อร่อยนะคะ มันก็อร่อยดีในแบบนึง แล้วถ้าอย่างที่บอกนะคะ ถ้ามีปลาทูด้วยก็จะยิ่งแบบอร่อยไปกว่านี้อีกนะคะ เดี๋ยววันนี้ หญิงก็ต้องขอตัวไปแค่นี้ก่อนนะคะ ใครที่แวะเข้ามารับชมจนถึงจบก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่แวะเข้ามาชมจนจบนะคะมาอาจารย์ท่านมาเช็คก็ไปเลย แวะเข้ามาทักทายกันได้นะคะ ทุกคนแวะมาคอมเมนต์ทักทายกันได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ยังไงเราก็ขอตัวไปแค่นี้กันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ตอนบ๊ายบายสิ ใช่ไหมมีโบกมือบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะเก่งเก่ง